กลับมาพบกันกับรายการทีเด็ดฟุตบอลรายวันโดยทีมงานเสี่ยเบิ้มวิเคราะห์โดยผมอ๋องเสกสุข วันนี้วันพฤหัสที่ 14 พฤษภานะโอ้โหทีมงาน เหนื่อยมากนะในการหาคู่ฟุตบอลมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันนะแต่ก็ยังเจออยู่หนึ่งคู่นะสำหรับวันนี้เดี๋ยวมาดูกันเป็นคู่ไหน เป็นบอลฟินแลนด์นะ TPS ตูคูเจอกับ อีเคนัส IF นะเป็นบอลถ้วยของเขาเป็นรอบรองชนะเลิศละเตะกันเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะที่บ้านของ TPS ตูคู อีเคนัส IF เป็นทีมเยือนนะมีคนเคยแทงไหมบอล ฟินแลนด์เนี่ยเนาะอ้าวถ้าใครไม่เคยลองคืนนี้เดี๋ยวเอาสถิติมาให้ดูกันนะมีแต่สถิติกับมีราคานะตัวผู้เล่นไม่ต้องไปดูหรอกนะตัวผู้เล่นดูไปก็เท่านั้นนะไม่รู้จักกันสักคนอยู่แล้วนะเดี๋ยวมาดูสถิติกันเลย โอ้โหกว่าจะหาเจอนะสถิติของคู่นี้นะ Head to Head ของคู่นี้ 5 นัดหลังสุดเนี่ย ไอ TPS ตูคูชื่อมัน TPS ตูคูนะแต่มันเขียนตาลุนพาลัสโซล่าอะไรเนี่ยนะแต่ก็เป็น TPS ตูคูนี่แหละนะเอาเป็นว่าเป็น TPS ตูคูกับ AK นัทแล้วกันนะเราเรียกกันอย่างนี้ TPS ตูคูกับ AK นัท TPS ตูคูเป็นเจ้าบ้านนะ สถิติ 5 นัดหลังสุด TPS ตูคูชนะได้ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 นะสถิติไม่ได้ดีไปกว่ากันสักเท่าไหร่นะระหว่าง TPS ตูคูกับ AK นัทเดี๋ยวมาดูฟอร์มกันฟอร์มของ TPS ตูคู 5 นัดหลังสุดนี้ชนะ 4 แล้วก็แพ้ไป 1 ส่วน EK นัท 5 นัดหลังสุดสวนทางกันนะชนะ 1 แพ้ไป 4 ก็เป็นฟอร์มที่สวนทางกันแต่ Head to Head ค่อนข้างใกล้เคียง นะตัวผู้เล่นไม่ต้องดูเดี๋ยวเรามาดูราคากันเลย มาดูราคากันเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยวันนี้มีคู่เดียวจริงๆเนี่ย14 เดือน 10เนี่ยโอ้โหกว่าจะหามาได้นะ เอ้าเป็น TPS ตูคูเจ้าบ้านต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งนะโอเคสกอร์สูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3เดี๋ยวมาดูกันทีมงานเสี่ยเบิ้มจะมองไปที่ทีมไหนนะข้อมูลมีน้อยแต่ว่าวันนี้ เอาข้อมูลเท่าที่มีแล้วก็บวกดวงเข้าไปนิดๆนะเดี๋ยวมาดูกันทีมงานเสี่ยเบิ้มจะเลือกไปที่ทีมไหน วันนี้ทีมงานเสี่ยเบิ้มเลือกไปที่ทีมเยือนนะ EK นัท IF นะราคารองอยู่ลูกควบลูกครึ่งนะ ฟอร์มเป็นรองก็จริงนะฟอร์ม5ฟอร์มนัดหลังเป็นรองตัวผู้เล่นไม่รู้แต่สถิติสูสีแล้วประเด็นที่เลือกรองคือว่านี่ไม่ใช่บอลลีกนี่คือบอลถ้วยเล่นกันนัดเดียวรู้เรื่องเนี่ยนะ ทีม ที่เป็นทีมรองเนี่ยน่าจะ สู้ขาดใจสำหรับบอลถ้วยแล้วมาต่อลูกควบลูกครึ่ง ไม่น่าจะมีปัญหานะเชื่อใจ เอเคนัท IF นะสถิติเท่ากันแล้วก็บอลถ้วยต่อแพงกันอย่างนี้ในรอบรองนี่ก็ ไม่น่าจะแพงขนาดนี้นะวันนี้เลือกลองไปที่ เอเคนัท IF นะส่วนสเต็ปไม่ต้องถามนะบอลเต็งยังหาแทบไม่เจอนะสเต็ปไม่มีอดใจรอนะพรุ่งนี้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์บอลลีกกลับมาแล้วเดี๋ยวมีทั้งเต็งทั้งเต็ปให้แฟนๆเหมือนเดิม ฝากไว้หน่อยช่องทางติดต่อทีมงานเสี่ยเบิ้มนะทั้ง3ช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ Line นะ YouTube กับ Facebook search ไปเบิ้มโต๊ะร้องนะก็เจอ Facebook นะก็เข้าไปดูกันได้ทีมงานจะเข้าไปอัพให้ทุกวันนะอย่างน้อยๆก็คือมีคลิปที่ดูกันอยู่เนี่ยก็คือเดี๋ยวจะไปอัพไว้ในเฟซและก็ในเพจ Facebook ส่วนใครอยากคุยกับเสี่ยเบิ้มตัวจริงเสียงจริงก็แอดมา @b789 นะก็แอดเข้ามาคุยกับเสี่ยเบิ้มอยากสอบถามวันไหนไม่มีบอลก็ คุยกวนตีนกับแกได้วันไหนมีบอลก็ถามเรื่องบอลกับแกได้นะก็แอดไลน์เข้ามา b789 แกอยู่ประจำ24 ชั่วโมงนะคอยตอบไลน์ โอเควันนี้ผมฝากไว้ที่อะไรวะเนี่ยอ่านลืมชื่อเลยนะ เอเคนัท IF นะที่ลูกควบลูกครึ่งนะใครอยากเล่นคันไม้คันมือก็เล่นไปใครไม่อยากเล่นอดใจรอเดี๋ยวรอบอลลีกก็ได้นะตามสบายนะวันนี้ เอเคนัท IF นะถ้าใครดวงดีก็ลองกดตามทีมงานเสี่ยเบิ้มเดี๋ยววันนี้ผมอ๋องเสพสุขลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ